ครับสวัสดีครับเด็กๆครับพบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณนะครับวันนี้เป็น Math Test ที่ 25 ครับวันนี้ครับเป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของ จำนวนคละนะครับหรือเศษส่วนนั่นแหละครับเอามาบวกกันแต่ในวันนี้เป็นรูปแบบของจำนวนคละโจทย์ข้อนี้ครับครูคำนวณตะโกนเมื่อกี้ง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้มันง่ายอย่างไรครับเราจะทำแบบวิธีของครูคำนวณนะครับจะมาแนะนำครับเราจะคงไม่เปลี่ยนจำนวนค่าให้เป็นเศษเกินแล้วจับมาบวกกันตัวเลขจะเยอะไปเราจะใช้วิธีตัวนี้ครับเนื่องจากมีสมบัติของ จำนวนคละเราเรียกว่าข้อตกลงหรือสมบัติของจำนวนคละนะครับเป็นแบบนี้นะครับก็คือถ้า มีค่าเท่ากับ5บวกกับ1ส่วน3ครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เงื่อนไขตัวนี้มาปรับเปลี่ยนรูปของทั้ง3ชุดครับ แล้วเราก็นำมาบวกกันเอาละครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับเราก็จะปรับเปลี่ยนทั้ง3ชุดเป็นดังนี้นะครับ อันนี้ก็จะได้อะไรครับ5บวกเศษ1ส่วน3ครับ ชุดที่2ครับ ตัวนี้อาจจะใส่วงเล็บก็ได้นะครับบวก7บวกกับเศษ1ส่วน3ครับ ชุดที่3ครับก็เป็น8บวกเศษ1ส่วน3ครับเพราะนั้น เราก็จะได้คำตอบในบรรทัดถัดมาแล้วนะครับนั้นจะเห็นว่ามีจำนวนนะครับเต็มข้างหน้าคือ5บวก7บวก8ครับเราก็จับจำนวนเต็มทั้ง3มารวมกันเลยครับก็จะได้เป็น5บวก7บวก8นะครับแล้วก็บวกด้วยเศษ1ส่วน3 3ชุดเลยนะครับ ส่วน3บวกเศษ1ส่วน3ครับ เอาละครับเราก็บวกจำนวนข้างหน้าเลยใช่ไหมครับเพราะนั้น5บวก7บวก8นะครับเป็นเท่าไหร่ครับ20ใช่ไหมครับ20บวกครับตัวนี้ครับเป็นไงครับส่วนเท่ากันไหมครับ ส่วนเท่ากันเราดึงมาเพียงแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็เอาเศษมาบวกกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นได้เป็น3ครับเพราะฉะนั้น1บวก1บวก1ก็เป็นเท่าไหร่ครับ3ครับเพราะฉะนั้นคำตอบสวยๆของเรานะครับก็คือ20บวก3ส่วน3ก็คือเท่าไหร่ครับ1ครับ20บวก1คำตอบสุดท้ายสวยๆก็คือ21ครับเด็กๆครับเป็นไงครับ เห็นวิธีการในการบวกอีกหนึ่งรูปแบบครับที่ทำให้เราได้คำตอบง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะนั่นคือ Math Test ที่25ครับเดี๋ยวเราไปพบกับ Math Test อื่นๆครับวันนี้นะครับคิดว่าเด็กๆน่าจะสนุกนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ในรูปแบบใหม่ๆเปิดโลกทัศน์ของการเรียนคณิตศาสตร์แบบใหม่แต่ได้รักคณิตศาสตร์มีทัศนคติที่ดีคณิตศาสตร์แล้วเราก็จะมีผลสัมฤทธิ์ทางคณิตศาสตร์ที่ ดีขึ้นพัฒนาขึ้นแน่นอนครับแล้วพบกันใหม่ใน Math Test ต่อไปวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ